five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็ได้ขึ้นมาแตะราคา สามพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เช้านี้ก็ยังอยู่ในระดับ สามพัน นะครับ ถึงแม้ว่าแท่งเทียนครับจะเปิดมาเป็นสีแดง แต่ว่าก็เป็นเพียงสีแดงเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้เทรดยังไงได้บ้าง ก็เมื่อวานนี้นะครับได้ให้แผนให้โซนต่างๆไว้นะว่าถ้าราคาเนี่ยหลุดลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะ follow sell ใช่ไหมครับ แต่ว่าราคาไม่หลุดครับ วิ่งอยู่ในกรอบเนาะก็มีการเด้งกลับไปเนาะก็ลงมาเหมือนจะทดสอบนะครับแนวรับ แปดสิบ นะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปขอบบนตรงนี้นะครับ ใกล้เคียงกับระดับ all time high นะครับ แต่ว่ายังไม่ทำนะครับ ราคาสูงสุดใหม่ ส่วน pattern ที่เรามองไว้นะว่าเป็น head and shoulder นะครับ ก็หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าราคาได้ทำจุดสูงสุดใหม่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็น head and shoulder แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ โซนแนวรับของเรานะครับ ที่เราตีไว้เมื่อวานนี้เรายังคงเก็บไว้ใช้เหมือนเดิมครับ สิ่งที่น่าจับตามองในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแนวรับแนวต้านต่างๆเนี่ย เราอาจจะต้องใช้โซนเดิมไปก่อนนะครับอ่ะตอนนี้เนาะถ้าเรามองสังเกตดีๆครับ ราคาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับระดับ all time high เดิมแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมารอ sell แนวต้านฟิโบนัชชีที่เราตีไว้นะครับ นั่นก็คือ สามพันยี่สิบ นะครับ สามพันสามสิบ เหมือนเช่นเคยครับ ส่วนแนวรับครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วแหละว่ามันมาเซตแนวรับอยู่ที่ประมาณสัก สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะฮะ อ่า เมื่อวานก็ยังคงเซตได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจะรอ buy นะครับ ก็สามารถพิจารณานะครับ มารอดูแถว สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้เหมือนเช่นเคยนะ อ่า เออ ได้เหมือนเดิมเลยแถว สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ระหว่างทางตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใครเป็นสายเล่นสั้นเล่น scalping อย่างนี้นะครับ อาจจะลงมาดู time frame ห้าทีก็ได้นะครับ แถว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยก็มีแนวแนวรับนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถ buy เล่นสั้นได้นะครับผม แต่ที่ผมแนะนำนะ มารอดูแถว สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ เป็นจุดวัดใจสำคัญเลย คือถ้าราคาเนี่ยไม่หลุด สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย แสดงว่าเขามีโอกาสเด้งและไปต่อนะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ ลงมาเต็มแท่งนะ ลงมา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เต็มแท่งเลย เต็มเนื้อนะครับ เนื้อเทียนแบบนี้นะครับ เต็มๆเนี่ย ราคาครับ มีโอกาสที่จะไหลลงมา สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ได้นะครับ เหมือนที่เราบอกกันเมื่อวานนี้เลย เพราะฉะนั้นโซนต่างๆนะครับ ที่ใช้ buy นะครับ ผมขอใช้แบบเดิมครับ ใช้แบบเดิมเลยนะครับ วันนี้ ชึบ โอเคนะครับ ก็แนวรับของเรานะครับก็คือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ อีกโซนหนึ่ง สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สี่สิบหก นะครับ และอีกโซนหนึ่งครับ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับ ใครที่จะพิจารณา buy นะครับ มารอโซนนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ได้เปรียบมากๆครับ อ่า สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดเฝ้าระวังแล้วกันนะครับ ผมก็ ไม่กล้าให้ limit เท่าไหร่นะ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งเตือนไว้นะครับ ก็ add alert ไว้นะครับ พอราคามาถึงจุดนี้นะครับ เราก็โฟกัสมันนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีสัญญาณการกลับตัวไหม ถ้ามีนะครับ สามารถใช้จุดนี้ครับ เป็นจุดพิจารณาเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ก็จะถึงการประชุมนะครับของธนาคารกลางต่างๆนะครับ เริ่มต้นด้วย บี โอ เจ นะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตกดึกไปก็จะเป็นธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือว่าเฟด โดยตอนนี้ครับมีการมองนะว่าทั้งสองธนาคารกลางเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในอัตราเดิมนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางธนาคารกลางต่างๆเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณนะครับ การลดอัตราดอกเบี้ย หรือเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะครับในวันพรุ่งนี้ และวันนี้ครับก็จับตาดูให้ดีนะครับ ทรัมป์เนี่ยจะมีการพูดคุยกับปูตินนะครับในเรื่องของการ อ่ะหยุดสงครามนะครับ จะเป็นไปได้ไหมครับ ต้องติดตามกันดูให้ดีเลยนะ ต้องบอกว่าปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจภายนอกนะครับ เริ่มส่งผลมากๆนะครับในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Duotrader ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ